สวัสดีคนดูทุกคนนะครับ ก็วันนี้มาอยู่ใน warz Infestation The NewZ นะครับ อยู่ในโหมด Arcade นะครับผมนะ ก็ใครที่จะมาเล่นนะครับ สมัครผ่านลิงก์ผมได้นะสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับ จะได้ skill เต็มโหมด Arcade หนึ่งตัวนะครับผม จะได้ไม่ต้องไปฟาร์มนะ โดน ตอนนี้เมือง NORAD นะ อ้าวตายแล้วเหรอ เอาตายแล้ว ใครยิงตาย ไม่ใช่เรา น่าจะเป็นเพื่อนครับ จะมืดแล้วก็เริ่มดูยากนะครับ ผมไม่ได้มาเล่นเมือง NORAD นานจัดอะเพราะปกติแบบเหมือนคนไม่ค่อยเล่นด้วยนะ เพราะแบบจุดเกิดมันค่อนข้างที่จะเกิด มั่ว เกิดไกลด้วยนะครับ เดี๋ยวคอยดูนะ ถ้าผมตายนะ ดูจุดเกิดนะครับ ใครลงมาเห็นเรา เรียบร้อย แตกหนึ่ง ตัวเขาวิ่งอยู่ที่ไง เราก็เลยซัดให้ ผมแบบเน้นยิงลมนะ คำว่าคมไม่เคยมีนะ ผมก็อาจจะแบบเปิดปิดไนท์หน่อยนะคนดู เพราะว่าแบบบางทีคือแบบเราจะดูนั้นไง ไอ้เรียกว่า skin อะ เช่นคนใส่แบบสี skin เนาะ มันก็จะเห็นชัดอะ เวลากลางคืนอะ อันนี้เป็น skin ใหม่นะ วาเลนไทน์นะครับ อีเวนต์ล่าสุดเลย ไม่แพงนะ skin ตัวนี้ไม่แพง โอเค เจอตรงนี้หนึ่งตัว โอ้โห หัวทิ่มเลย คอยดูคนดู จุดเกิดมันจะไปเกิดตรงไหน คอยดูนะ ผมตายตรงนี้นะ หัวทิ่ม ล็อกเกิดครับตอนนี้ เฮ้ย อ๋อ มีคนมา เฮ้ย เกิดใกล้ที่เดิมอยู่ เขาเรียกว่ายิงลูโล มันยิงมาจากตรงไหนวะ แคนซอรี่ เดี๋ยว ปึ๊บ อ๋อ เจอแล้วคนดู ตรงนี้ นี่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 เห็นนะ เห็นนะ แหม ยิงหลังเราได้ เนี่ยแหละ วี เอส อะ เสียงก็ไม่ได้เย็น อย่างดีกลางคืนเห็นแสงไฟ ตายอีกแล้ว คอยดูนะผมไปเกิดตรงนี้นี่ แถวเนี้ย ไม่เกิดตรงนี้ก็ไปเกิดตรงนู้นเลยกับเพื่อนเลย มันจะเป็นอย่างนี้นะ มันจะสุ่ม มันชอบสุ่ม ให้บอยได้เฉิดน้อย แหม ยิงตายตัว ยิงตัวเดียวตาย ยิงตัวเดียวตายเลย แล้วรอเกิดสี่สิบห้าวิอะ ใช่ไหมนี่ มันใช่ไหมนี่ นั่น โอ้โห ผมกะว่าไปนู่นมานี่เลย โอเค โอเค อะ ติ๊กออก ติ๊กออก บังเพื่อนในตี้ เราจะกินออก เดี๋ยวคนเห็น เกิดยังไกล ต้องอ้อมๆหน่อย โล่งมากไม่ดีครับ มันจะเป็นแบบจุดสายตาไง จุดสายตามากเกินไป แค่นี้ก็ล้มไม่พักละ เออไงเพื่อนลั่นแล้วแต่ว่าเพื่อนเห็นละ ผมนึกว่าเสียงคนเดินใกล้ๆตกใจหมดเลย กำลังเลาะป่าเลาะเขาเลย อันตรายมีพวกเล่น โอ ที เอส เนี่ย โอ ที เอส วี ที เอส เนี่ย โอ้โห คือแบบ หาตัวไม่เจอ ปล่อยไปกัน ผมจะขึ้นเขา ผมจะไปเอาตัว วี ที เอส ตึงจัด ตึงจัด เดี๋ยวเป้าหมายรู้ตัว แอบก่อน เพราะว่าเมื่อกี้เรายิงเสียงปืนลั่นนะไง มันดัง ถ้าใส่ที่เก็บเสียงเพราะว่าไง มันจิ้ว เสียงมันก็ก้องก้องอ่ะ ถ้าอย่างงี้คือคนรู้จุดหมดเลย คนวิ่งมาตามเสียงอีก โอ้โห ไม่โดนหัวไม่เป็นไร โดนตัวตายก็ยังดี ตรงป้ายนี่ของลืมอะคนดู ผมบอกเลย โอ้โห จะได้อิ่มอยู่แล้ว นิดเดียวเองก็ดู <laughs> ผมโดนตรงไหนวะ มองไม่เห็นเท้า เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะ เดี๋ยวนะ ดูเท้าก่อน โอ้โห กระจกกระเด็นไปโน่น จะได้อิ่มวีเอ็นแล้ว เอาเพื่อนโดน เอายังอยู่ยังอยู่ยังอยู่ อ๋อเพื่อนเล่นเล่นฮันนี่ยิงเขา เชื่อไหมคนดูถ้าผมจะมากู้อ่ะ วิ่งโคตรไกลอ่ะ ผมเคยเคยตายตรงนี้นะ แม่งไปเกิดในเมืองตรงเนี้ย เนี่ยตรงเนี้ย ในเมืองเนี่ยนะตรงเนี้ย เห็นเมาส์ผมปะ เฮ้ยเกิดใกล้อยู่นะ แต่ผมจะวิ่งข้ามไปไงอะ โอ้โห ผมว่าแล้ว โดนไอ้กุ๊กอีกแล้ว <laughs> ไอ้กุ๊กนี่มันแอบนะ มันให้เม็ดเดียวเม็ดเดียวเลยนะคุณดู เอาเพื่อนดิดไปแล้ว แสดงว่าได้อิ่ม ไอ้กุ๊กอยู่ตรงนี้ เฮ้ยผมเกิดไกลกุ๊กว่ะ เดี๋ยว มันจะล่อผมก่อนหรือเปล่า ตอนนี้คือมีสองทางเลือกคนดู ถ้าผมรอดก็คือผมไปกู้ของได้ แต่ถ้าผมไปยิงมันอะ แต่ถ้ายิงไม่โดนมันสวนผมเม็ดเดียวแน่ ไม่แน่ผมวิ่งอยู่งี้ผมอาจจะโดนก็ได้นะ ผมพยายามจะขึ้นเขาไว้สูงสูงไว้ก่อน เพราะว่าผมไม่มั่นใจไง แต่ที่แน่มันเป็นปืนเก็บเสียง เพราะมันมีแต่ไฟไง ตอนมันยิงออกมา คือแบบถ้ากู้ตรงนั้นได้คือดิสเลยครับคนดู แคนไปหมดแล้ว โอ้โห ว่าแล้วไง เรียบร้อยครับคนดู เจอแคนโปเนี่ย แคนเนี้ย แท้ๆ ให้โอกาสอีกรอบเดียว ผมว่ามันน่าจะไปกู้ของหมดละ ขนาดผมวิ่งหลบป่ามาเนี่ยคุณดู มันยังเห็นอะ วิ่งแบบข้างบนมาเลยอะ มันยังเห็นอะ เนี่ยผมโคตรเบื่อแคนแอดอะ มันเวอร์เกินนะแคนเนี่ย ไปกันหมดละ แคน อ่ะ รอบสองคนดู ถ้ามันรู้อีกมันไม่ใช่แล้ว เพราะว่ามันจะไม่รู้จุดเกิดผมละ แต่ถ้ามันยังรู้อีก ชัดนะครับคนดู โปรแน่นอน มันยังไม่ดิดด้วย เห็นไหม แสดงว่ามันต้องโปร แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แคนมันอะ ดูดิ มันยิงกันชื่อไฟหมดเลยในแคนแอดเนี่ย แต่ถ้าไอ้ใครค่าแบบเจ้าตัวมาเห็นคลิปก็เม้น เม้นบอกได้นะว่าไม่ได้โปรเงี้ย <laughs> บอกผมได้นะ เดี๋ยวคลิปให้ผมดูก็ได้ ผมแบบอยากเห็นไง การยิงของเขาคมจัด เรียบร้อยครับ โอเค ขอ report หน่อยแล้วกัน เดี๋ยวคลิปนี้ผมขอตัวไปก่อนนะครับคนดู คมเกิน สู้ไม่ไหว แล้วเจอกันใหม่ครับคนดู สวัสดีครับ เนี่ยเขารู้ตลอดเลยเนี่ย ดูยิงนี่ คมไหม ผมว่าชัดอะ ชัดเลย ไปแล้วครับคนดู สวัสดีครับผม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ